ทุกคน สวัสดีค่ะ ชีเบียนะคะ จากช่อง shebeerhere ค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินอีกหนึ่ง track นะคะ อันนี้ก็ถามตัวเองบ่อยเหมือนกันว่า นี่กูมา roadtrip หรือกูมาทำtracking trip กันแน่นะคะเอาวันนี้เราอยู่วานากะนะคะ เราจะไป ดู Roy Peak Track 16 กิโลเมตรนะคะ เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ จริงๆ เบียร์เคยมาที่วานากะแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเดิน Isthmus Peak เขาบอกว่าอันนั้นมันเป็น Advanced ใช่ไหม แต่ Roy Peak วันนี้ที่เราจะเดินกันเนี่ย มันเป็น walking ก็คือมันเป็นแบบ easy มากนะคะ ก่อนเดินเราก็ต้อง จ่ายเงินก่อน $2 ถ่ายคลิปไว้ นี่ บูม และได้ดู สภาพการเดินวันนี้ นะคะ คือ เธอเมฆเยอะมาก นั่นคือทางที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะคุณ แล้วมีแต่เมฆอะ โอ้ย อันนี้เป็นข้อมูลการเดิน track นะคะของ DOC ก็คือที่พูดอยู่บ่อยๆว่า DOC คืออะไร DOC ก็คือ Department of Conservation นะคะ ก็คือเป็นหน่วยอนุรักษ์ของนิวซีแลนด์ รับผิดชอบทุกอย่างเลยนะคะ ก็ทุกอย่างที่เป็นเหมือนกับเป็น National Park ของเขาอะ ก็จะมี DOC แล้วเว็บไซต์ของเขาดีมากคือเขามีข้อมูลทุกอย่างให้ดาวน์โหลดนะคะ ก็สามารถดูข้อมูลก่อนได้นะคะ ก่อนมาเดิน เส้นทางเดินนะคะ ก็ นี่เลยอย่างที่เห็น น่าจะเป็นเส้นทางเดินเดียวกับ น้องวัว นะคะ เพราะว่า ขี้วัวเยอะมาก ดู เหนื่อยมาก คุณ เดินไปแตะเมฆกัน โอ้ยเหนื่อยมากเลย ทุกคนตอนนี้เราเดินมาได้1 ชั่วโมงแล้วนะ เป็นระยะทางกี่กิโลเมตรไม่รู้ นะคะ แต่ว่า1 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว เรามาคุยกันหน่อย ฉันดูวิวจนแบบเหมือนกันอะสวยมากอะ Roy Peak คืออะไร Roy Peak นะคะ ถือเป็นจุด tracking ที่นิยมมากในวานากะนะ เหมือน ถ้ามาวานากะแล้ว อาจจะแบบ อยากจะเดิน tracking เนี่ยเขาก็จะเลือก Roy Peak เพราะว่าไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไป ชีเบีย Roy Peak แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ ประวัติเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่พีค แปลว่าจุดสุดยอด จุดสูงสุดใช่ปะ รอย น่าจะเป็นชื่อคน แล้วก็แปลง่ายๆเลย จุดสุดยอดของรอยนะคะ มาดูว่า จุดสุดยอดของรอยจะเสียวขนาดไหน แล้วมันจะมี อันนึงที่เขาถ่ายรูปกันเยอะมาก ด้วยสภาพอากาศแบบนี้ มาดูว่า ฉัน จะได้เห็นอะไรบ้าง ฉันด้วยเธอ จะดูวิว วิวแบบว่า ราคา1.8 ล้านนะ เฮ้ย พวกเธอตอนนี้ฉันเดินผ่านสายหมอกจ้าเธอดู ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย หมอกจางๆเลยควัน <laughs> คือไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอ้ย ความรู้สึกแปลกใหม่ค่ะเดินผ่านสายหมอก เดินขึ้นไปอีกเผื่อเราจะเจอ อีกชั้นหนึ่งเหนือเมฆอะไรเงี้ย มาดู เหนื่อยปะ เห็นข้างหลังเห็นอะไรไหม Oh my god ไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ โอเค โอเค Roy Peak เธอว่าฉันรอดไหม ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ เธอ ในที่สุดฉันก็เห็นพระอาทิตย์เห็นไหม เห็นพระอาทิตย์ไหม คุณพระอาทิตย์นางกำลัง พยายามแหวกว่ายจากก้อนเมฆเพื่อมาพบปะกับบุคคลทั่วไป แล้วจะดู นี่ ความผมฉัน เธอดู อย่าสนใจผมที่แตกปลายนะจ๊ะให้สนใจเธอดู ความน้ำค้างเกาะจ้า อันนี้คือ ต้นไม้จ้า อันนี้คือผมจ้านี่ หลังจากเดินมา2 ชั่วโมง น้ำค้างเกาะผมเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ยเธอรู้ไหมตอนนี้ฉันคิดถึงอะไร ฉันคิดถึงบะหมี่ร้อนๆอ่ะ ซุดเข้าปากราเมงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย นี่ดู เห็นอะไรไหมจ๊ะ ก็ยังคงไม่เห็นอะไร นี่นะพระอาทิตย์ฉันรอเธออยู่นะ ฉันรอเธออยู่นะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากรู้นะ ใครคิด track นี้ ใครคิด track นี้ โอ้ my god โคตรอะไรฉัน โอ้ยเธอ ว้าว เธอมันคือสวรรค์ชัดๆเธอดู เฮ้ย ฉันอยู่เหนือก้อนเมฆอ่ะ เธอในที่สุดพระอาทิตย์นางก็กลับมาเธอนะ welcome back นะคะ my love ดูเธอ อย่างกับสวรรค์ Oh my god จะว่าตายสวยมาก เฮ้ยเธอฉันต้องเดินขึ้นไปบนนั้นนะ Oh my god โคตรชันเลย นี่คือสิ่งที่ฉันผ่านมาแล้ว ดูครับ นั่นคือทางที่ฉันผ่านมาแล้วคุณ ดู เห็นไหม หิวมากเลยอะ วันนี้ Oh my god too steep say hi เธอฉันถึงแล้วฉันเหนื่อยมาก เพื่อนนั่งรออยู่15 นาทีแล้วกูว่า ถึงแล้ว นี่เลย Roy Peak 3 hour ค่ะ แต่ว่า3 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเป๊ะ ทุกคนตอนนี้นะคะชีเบียกำลังเดินลงโหยเดินลงที่เร็วใช่แต่ว่าเส้นทางตอนนี้มันจะเปียกๆหน่อยนะเพราะว่าเหมือนกับ หมอกมันหนาใช่ปะความชื้นมันเยอะแล้วก็หิมะก็มีอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ เส้นทางเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะทั้งชันแล้วก็เปียกดังนั้น trick นะคะเวลาคุณมาแนะนำเลยรองเท้า tracking ต้องมีนะ รองเท้า tracking แล้วก็ถุงเท้าหนาๆ Hi เพราะว่าเนี่ยขนาดเปียใช้ถุงเท้าหนานะ เธอฉันนิ้วเท้าฉันยังรู้สึกว่า แบบชาเลยอ่ะ <sighs> โอเคเจอกันอีกทีข้างล่างเลยนะ ทำเวลาจะลงให้ได้ภายใน2 ชั่วโมง ถึงที่จอดรถ วู้ โอเคเข้าสู่โหมด พบเจอน้องหมอกอีกครั้ง ทุกคนตอนนี้เราถึงรถแล้วนะคะเราจบการเดิน track Roy Peak Track เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เราใช้เวลาไป 5 ชั่วโมงกับ 30 นาที รวมกับที่เรานั่งทานของว่าง ข้างบนยอด Roy Peak นะคะก็รู้สึกว่าดีมาก How do you feel? How was it? Yeah, so good. Yeah เหนื่อยมาก คือเรารู้สึกว่าเรามาด้วยเวลาที่เหมาะสมมาก เพราะว่าตอนเราเดินขึ้นนะคุณคือแบบ เราเจอหมอกใช่ไหม แล้วเวลาเราเดินผ่านหมอกไปเรารู้สึกแบบเฮ้ยแบบ คือมันจะมีอะไรข้างบนปะวะ แต่พอเราเดินผ่านหมอกไป1 ชั่วโมงอะ แบบเฮ้ยเราเจอเหมือนแบบเป็นสวรรค์เลยอะ Look like a heaven. Yeah. คือแบบเหมือนเป็นสวรรค์เลยอะแบบโอ๊ยนี่คือแบบของขวัญที่ฉันเดินมาตั้งนานอะไรเงี้ยแล้วพอเราเดินไปอีกนิดนึง เมฆมันก็ลอยขึ้นสูงขึ้นเว้ยคนที่เดินตามมาก็แบบมองไม่เห็นแบบ ยอดภูเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราเดินลงมาน่ะด้วยความที่เมฆมันขึ้นข้างบนแล้วใช่ปะเราก็กลายเป็นว่าจากที่ตอนเราเดินขึ้นน่ะเราไม่เห็นภาพเมืองใช่ไหมกลายเป็นว่าเราเห็นภาพเมืองชัดมากตอนเราเดินลงแบบ when we walk down we So like the big view from the city. Yeah, like a good time to walk for us. แนะนำค่ะ Roy Peak in Wanaka, right? Yeah. คือนางเหนื่อยสุดท้าย <laughs> Hi everyone, shebeer here. อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย